พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันธมยังกุตัสสะภะคะวะโตปุปปภาคณมการังกโรมเส ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กับพระเดชพระคุณที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับกฎเกณฑ์แนวใหม่ด้านวิชาการ นะครับ ที่จะใช้บริหารจัดการมหาลัยในกำกับของรัฐวันนี้วิทยากร ผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านเป็นบุคคลที่ เคยเป็นผู้บริหารระดับสูง ของมหาวิทยาลัย นะครับสุดท้ายท่านได้เป็นถึงอธิการบดี มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ และท่านมีส่วนเกี่ยวข้อง ตำแหน่งสำคัญในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยของเราเนี่ยนะครับ อยู่หลายตำแหน่ง ท่านเป็นกรรมการบริหารงานบุคคล โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยของเรานะครับ โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรไทยทิพย์สุวรรณได้บรรยายเรื่องกฎเกณฑ์แนวใหม่ด้านวิชาการมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการ พระคุณเจ้า ไม่ทราบดังไหมครับโอ้ต้องใกล้ๆครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพทุกรูปทุกท่านท่าน ผู้บริหารฝ่ายฆราวาส ท่านผู้ที่ ริเริ่ม จัดกิจกรรมที่สำคัญในวันนี้นะครับซึ่งนำโดยท่านรองอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไป ท่านรองศาสตราจารย์ดรสุรพล กับกองนิติการนะครับอันนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของการทำหน้าที่ ผู้บริหารวิชาการ นะครับของมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะมหาวิทยาลัยไหนก็ตาม ในห้องนี้ผมเข้าใจว่าจะมีผู้บริหารอยู่สองกลุ่ม นะครับกลุ่มที่ห่วงที่สุดเลยก็กลุ่มที่มีวาระการดำรงตำแหน่ง เพราะมาก็แบบไม่รู้เรื่อง พอจะรู้เรื่องก็ไปซะแล้วใช่ไหมครับโดยธรรมเนียมก็จะเป็นอย่างนั้น นะฮะและยิ่งสมัยนี้นี่เป็นยุคยุคที่นักร้องเยอะมาก นะไม่ได้ไม่ดีก็ร้องร้องร้องอธิการบดีถูกถอดถอนไม่รู้กี่ท่านแล้วนะฮะ ล่าสุดนี่ก็ราชภัฏราชนครินทร์โดนไปเรียบร้อยแล้ว แต่อันนั้นโดนสองเด้ง ถอดถอนเสร็จส่งปปชด้วย เพราะว่าทำผิด ผิดอะไรผิดไอ้เรื่องที่เมื่อวานมีคนมาพูดให้ฟังแล้วละครับ แต่วันนี้เป็นเรื่องที่ นะถึงจะผิด แต่มันก็อาจจะไม่มีโทษถึงตัวบุคคล ในลักษณะที่ รุนแรงมากนัก ถ้าไม่ก่อให้เกิดความเสียหายกับองค์กร ประโยคนี้จำไม่ดีนะครับเพราะมันจะอยู่ในคำสั่งคสช.ว่าถ้าเกิดทำอะไรก็แล้วแต่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อองค์กรแล้วเนี่ยเขาจะใช้มาตรา สี่สิบสี่ สั่ง ยุบสั่งเลิกสั่งถอดถอนเกลี้ยงไม่มีเหลือ ไปแล้วสองแห่งนะฮะแห่งที่สามแห่งที่สี่กำลังจะตามมา เรื่องทางวิชาการเนี่ยเป็นเรื่องซึ่ง ถามว่าง่ายไหม ก็ไม่ยากนะ แต่มันมักจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอ ซึ่งบางครั้งเนี่ยองค์กรใหญ่ๆอย่างของเราเนี่ย มันยากครับที่ที่จะสื่อสารกันเข้าใจอย่างทั่วถึง และท่านก็ เกิดใหม่เยอะ นะฮะวิทยาลัยสงฆ์วิทยาเขตห้องโรงห้องเรียนอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย เกิดใหม่เยอะ ก็เปลี่ยนกันบ่อย นะฮะวันนี้เป็นพระอาจารย์รูปนี้ นั่งประชุมกันอยู่ดีๆอีกสักสองเดือนอ้าวเปลี่ยนแล้ว อย่างนี้เป็นต้นก็มีบางท่านแหละครับผมเห็นหน้ามาเป็นสิบปีก็ยังเหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> ผมผมได้มีโอกาสมาถวายงานที่นี่เกินผมว่าจะใกล้ยี่สิบปีแล้วนะ <laughs> ตั้งแต่ยังหนุ่มเยอะๆตอนนี้หนุ่มก็น้อยลงน้อยลงนะครับ เพราะนั้นหัวข้อที่ทางฝ่ายผู้จัดได้กำหนดให้ผมพูดเนี่ย จริงๆมันไม่ใช่แนวใหม่หรอก มันก็เป็นของมันอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเขาเขียนให้มันละเอียดรอบคอบรัดกุมและเป็นประโยชน์ต่อการจัดการศึกษาให้มากขึ้น แล้วมจรของเราเนี่ย ก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็นมหาวิทยาลัยที่ได้มาตรฐาน เทียบเคียงได้ไม่น้อยกว่ามหาวิทยาลัยของฆราวาสที่เขามีชื่อเสียง ก็ต้องออกกฎกติกา ที่ คนอื่นเขามาเห็นแล้วเนี่ยบอกว่าอ้อของเราก็อยู่ในมาตรฐานเหมือนกัน ทีนี้ในทางปฏิบัติ ส่วนหนึ่งซึ่งไม่ทราบ ทั้งทั้งที่ระเบียบบางแห่งบางอย่างนี่มันออกมาเกือบจะสิบปีแล้วนะ ท่านก็ยังปฏิบัติเหมือนเดิม แล้วก็มาบ่น เอ๊ะทำไมมันเรื่องนี้มันนานเรื่องนี้ไม่ผ่าน เมื่อกี้ได้ยินท่านอาจารย์พิเชษใช่ไหม ที่บอกว่า ผู้ช่วยอธิการบดีกับผู้อำนวยการอะไรสักอย่างนึงเนี่ยเอ๊ะใครมันใหญ่กว่าใคร ใครมันตำแหน่งสูงกว่าใคร ท่านอย่าเอาเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปมาเทียบแล้วก็บอกว่าเทียบมาตรฐานแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ดูเป้าหมายดูบริบทของแต่ละเรื่อง ผู้ช่วยอธิการบดีถ้าเป็นมหาวิทยาลัยของฆราวาสทั่วไปเนี่ย ถ้าเทียบกับ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ทั่วๆไปนะฮะ เทียบกับคณบดีเนี่ย โดยฐานะตำแหน่งเนี่ยมันมันอยู่ข้างล่าง หมายถึงมหาวิทยาลัยทั่วไป เขาจึงกำหนดค่าตอบแทนต่ำกว่าไง ระบบราชการถ้าเป็นเป็นกรมเนี่ยก็หมายถึงผู้ช่วยอธิบดี นะฮะ ก็ถ้าถ้า C ก็ ซี แปด แต่คณบดีเนี่ยในหลักของมหาวิทยาลัยสากลเนี่ย มันใหญ่พอๆกับรองอธิบดีนะ ถ้าเกิดบังเอิญผมทันน่ะไปไปไปเรียนปริญญาโทที่ที่จุฬามันทันห้องหัวหน้าภาคเนี่ย ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย ห้องคณบดีเนี่ยเล็กกว่าตั้งเยอะ เพราะหัวหน้าภาคคือผู้นำทางวิชาการ ถ้าท่านไปดูที่ญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นกันบ่อยลองสังเกตสิครับ ผู้ใหญ่นั่งหน้าผู้น้อยนั่งหลัง ถ้าไปดูมหาวิทยาลัยศาสตราจารย์มีคนเดียวในหนึ่งภาควิชา ใครอยากจะเป็นศาสตราจารย์ต้องให้ไอ้นั่นมันตายก่อนถึงจะได้เป็น ตำแหน่งไม่ว่าง อย่างเงี้ยเป็นต้นแต่พี่ไทยเราไม่ใช่ อย่างนี้นะฮะมันก็เป็นเรื่องแต่นี้ไอ้กฎกติกาของเราที่ที่จะต้องใช้เนี่ยนะฮะในทางวิชาการเนี่ยก่อนก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยผมยังจะลองดูก่อนว่า คนในมหาวิทยาลัยเราเนี่ย แบ่งใหญ่ๆได้กี่แบบ นะคงจะรู้กันหมดแล้วนะฮะแต่ว่าก็ต้องฉายให้ดู เพื่อให้เห็นภาพ บังเอิญตอนพิมพ์พิมพ์ทีละบรรทัดมันก็เลยขึ้นทีละบรรทัด ฉายให้ดูหมดอย่างเงี้ย ก็แบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองจริงๆคือกลุ่มเดียวกันแต่หลังๆเจือจาง เจือจางก็ไม่เป็นไรผมก็เลยแยกออกจากกัน ก็คือตำแหน่งบริหารวิชาการ ของเราชอบเรียกสั้นๆตำแหน่งบริหาร ใช่ไหมฮะ แต่จริงคือตำแหน่งบริหารวิชาการ ชื่อมันบอก คนที่จะมาอยู่ตรงนี้ในอดีตเนี่ยต้องเป็น นักวิชาการ เป็นอาจารย์ผู้สอน แต่หลังๆมันเจือจาง เพราะอะไรเพราะว่าภาระงานของมหาวิทยาลัยมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อาจารย์รู้ไม่หมดจำเป็นต้องเอาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเฉพาะทางเข้ามานั่งเป็นผู้บริหาร ก็เลยมีผู้บริหารที่ไม่ได้เป็นอาจารย์ โผล่เข้ามา ปัจจุบันก็กลัวว่าจะเสียชื่อก็ไปเรียกใหม่ผู้บริหารมืออาชีพ อ่าใช่ไหมครับ น่ากลัวที่สุดแหละผู้บริหารมืออาชีพเนี่ยบริหารมหาวิทยาลัยเจ๊งมาเยอะแล้ว <laughs> สู้อาจารย์บริหารกันเองไม่ได้นะ <laughs> กลุ่มที่หนึ่ง สังเกตยังไงฮะตำแหน่งบริหารที่ถือว่าเป็นตำแหน่งบริหารในมหาวิทยาลัย ตำแหน่งที่มีวาระ แค่นั้นนะครับ ท่านใดที่บอกแต่งตั้งขึ้นมามีวาระสองปีสี่ปีนั่นแหละครับท่านเป็นผู้บริหารละ จะใหญ่จะเล็กอีกเรื่องหนึ่ง ก็ไล่มาจากหัวหน้าภาคใช่ไหมครับขึ้นมาจนกระทั่งถึงอธิการบดี นะฮะ ก็เนี่ยผมก็ไล่กันมาหาหัวหน้าภาคคณบดีอธิการบดีผมจงใจนะ เพราะว่าตำแหน่งบริหารวิชาการเนี่ยมันควรจะมาจากคณะ แต่หลายมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ก็เอามาจากศูนย์สถาบัน ได้เกษตรเนี่ยตอนอาจารย์ธีระสูตบุตรเคยได้ยินชื่อไหมครับ ดรธีระสูตบุตรอดีตรัฐมนตรีเกษตร คนนี้ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นคณบดีไม่ได้เป็นรองอธิการบดีอะไรใหญ่โต เป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัย พอเลือกคุณมาเนื่องจากว่าที่นั่นสายเกษตรมันแรง เหมือนจุฬาเนี่ยถ้าไม่ใช่หมอไม่ใช่วิศวะยาก ที่จะเป็นอธิการบดี เกษตรก็บอกถ้าไม่ใช่เกษตรไม่ใช่วิศวะ ยากอาจารย์บดินทร์ที่เป็นทางบริหารธุรกิจเลยไปตกทะเลไปเล่นเจ็ตสกีตกทะเลเป็นไม่ได้นะ เห็นไหมฮะได้ยินข่าวใช่ไหมครับพอทราบใช่ไหม นั่นนะเป้าหมายคสชมหาวิทยาลัยถัดไปจะบอกให้ <laughs> ก็มีอธิการบดีรองอธิการบดีผู้ช่วยอธิการบดีคณบดีผู้อำนวยการหน่วยงาน ตอนนี้มจรเรานี่ก็ยกย่องให้เกียรติกันดีมาก พอเป็นหัวหน้าหน่วยตรงไหนก็แล้วแต่จะใหญ่จะเล็กเรียกผู้อำนวยการหมด นะฮะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จะเป็นเราไปเรียนแบบโรงเรียนนะฮะ ท่านจำได้ไหมครับสมัยเราเด็กๆเนี่ยมันมีครูใหญ่ อาจารย์ใหญ่ ผู้อำนวยการใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้ผู้อำนวยการหมดทุกตำแหน่งโรงเรียนนะ มีครูห้าคนก็ ผู้อำนวยการมีครูสิบคนก็ผู้อำนวยการร้อยคนก็ผู้อำนวยการ แล้วมีขายขี้เถ้ออีกนะอันนี้พูดใส่ใส่ไมโครโฟนเพื่อให้ไม่รู้จะสะท้อนถึงหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าอีก สิบกว่าวันท่านก็เกษียณแล้วหมอกำจรน่ะ น้อยแน่จะไปตั้งผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตพื้นที่ ไม่รู้จักวัฒนธรรม ไม่รู้จักวัฒนธรรมของการศึกษาพื้นฐาน ทราบไหมครับว่าผู้อำนวยการโรงเรียนหลายจังหวัดใหญ่กว่าผู้อำนวยการเขตพื้นที่ ใครอยู่โคราชบ้างเอา มีไหมครับโคราช ผู้อำนวยการโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยสุรนารีวิทยามหิสราธิบดี อะไรก็ไม่รู้อะ สี่ห้าโรงเนี่ย ใหญ่กว่าผู้อำนวยการเขตพื้นที่ครับ แล้วท่านจะเอาผู้อำนวยการโรงเรียนไปไต่เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตพื้นที่ผมว่ามันขายขี้เถ้ออะ ใช่ไหม ผมว่าตรงนี้เราเราต้องเข้าใจวัฒนธรรมกันพอสมควรเพราะฉะนั้นตำแหน่งพวกนี้ก็ต้องระวัง คนสำคัญก็กลุ่มนี้แหละครับ ต้องรู้กฎกติกาที่ใช้อยู่ในการบริหารงานทางวิชาการ ตอนนี้จะให้รู้ทั้งหมดไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมก็จะสกัดมาให้รู้เฉพาะเรื่องที่น่าจะสำคัญและก็เป็นเรื่องที่ แปลกไปจากที่เราเคย มีประสบการณ์กันอันนั้นกลุ่มที่หนึ่ง นะฮะเมื่อท่านเป็นผู้บริหารวิชาการมีเงินประจำตำแหน่งแน่นอนครับงานท่านก็ต้องหนักขึ้น ภาระความรับผิดชอบก็ต้องสูงขึ้น ผมเคยกระเซ้าผู้ใหญ่หลายท่านนะฮะเหนื่อยจังเลยมาเป็นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ สนิทกันนะถึงกล้าพูด ก็บอกท่านว่า ใครบังคับท่านมาล่ะ มีแต่แย่งกันมาทั้งนั้นน่ะใช่ไหมกัดแข้งตัดขาเลื่อยขาเก้าอี้กันทั้งนั้นน่ะ ถูกป่ะฮะ มีบัตรสนเท่มีใบปลิวเต็มไปหมดมหาลัยฆราวาสนะ วันนี้อย่าบ่นเขาบอกทำยังไงอาจารย์มีความสุขง่ายนิดเดียวทำไงครับบอกหน่อยสิลาออกไปเลย <laughs> ไม่ต้องเป็นถูกไหมฮะ อยากมีความสุขเป็นอาจารย์สอนหนังสือครับ เอาท่านทราบไหมครับว่า ผมเนี่ยไม่มีลูกศิษย์เลยนะ เพราะผมไม่ได้สอนหนังสือเป็นสิบปีแล้วเกือบยี่สิบปีเข้าไปแล้ว อิจฉาเพื่อนๆโอ้เดี๋ยวลูกศิษย์มาหาเอากระเช้ามาให้มา อวยพรวันเกิดผมวันเกิดผมไม่มีใครรู้จักเลยไม่มีใครจำได้ <laughs> แต่ไม่ได้ไม่ได้น้อยเนื้อต่ำใจเพราะว่าเราเลือกเอง ใครบังคับเราอะ เราเลือกเองทั้งนั้นนะฮะ ตำแหน่งที่สองก็คือสายวิชาการอันนี้อยู่กับตัวเป็นแล้วเป็นเลย เป็นแล้วถอดออกไม่ได้ ท่านเป็นอาจารย์ก็อาจารย์ตลอดชีวิต อาจารย์มหาวิทยาลัยนะฮะไม่ใช่อาจารย์ใบหวยนะ ท่านก็เป็นตลอดชีวิตเป็นท่านอย่างท่านรองสุรพลเป็นรองศาสตราจารย์ณวันนี้นะฮะอีกห้าปีข้างหน้าอาจจะเป็นศาสตราจารย์ไปก็ได้ เป็นแล้วเป็นเลยฮะถอดไม่ได้ ท่านเจ้าคุณศรีเป็นศาสตราจารย์รูปที่สอง เป็นศาสตราจารย์ก็เป็นตลอดชีวิตของท่านถอดไม่ได้ ใช่ไหมครับเหมือนผมเนี่ย ไม่มีใครกล้าถอดรอสอผมออกอะ ตั้งกี่ปีแล้วเนี่ยจะครบ กี่ปีแล้วครบจะครบยี่สิบห้าปีอยู่แล้วที่เป็นมันเนี่ย มันถอดไม่ได้เพราะว่าโดยกฎหมายเดิมมันเขียนเอาไว้ว่าให้สามารถใช้ได้ในทางวิชาการ ในทางวิชาการนะฮะ ตำแหน่งที่สองเนี่ยถอดไม่ได้ แม้ท่านจะเปลี่ยนตำแหน่งไปอยู่ที่อื่นแล้วเนี่ยความเป็นอาจารย์ท่านก็ยังอยู่ตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สองไม่ต้องพูดเพราะท่านรู้อยู่แล้วสอนหนังสือวิจัยบริการวิชาการ นะครับหลักอันที่สามเนี่ยปฏิบัติการอาชีพบริหารทั่วไป อันนี้คือสายสนับสนุนที่เราชอบพูดกัน นะครับมหาวิทยาลัยเนี่ยสอนหนังสือโดยไม่มีสายสนับสนุนไม่ได้ เพราะอาจารย์ทำได้ไม่หมดทุกเรื่องก็ต้องมีผู้ที่มาช่วย ทีนี้เมื่อก่อนนี้ สามสิบสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยสายสนับสนุนมันอ่อนแอ คุณวุฒิไม่สูง จบม หกจบปวสปวชอย่างเก่งปริญญาตรี เดี๋ยวนี้สายสนับสนุนปริญญาเอกอะ มีความรู้ในบางเรื่องเฉพาะวิชาชีพของเขาเนี่ยมากกว่าอาจารย์ซะอีก เพราะนั้นมันก็เลยต้องต้องมีวิธีการสร้างความก้าวหน้าให้เขาเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ที่ต้องว่ากันนะทีนี้ในสายสนับสนุนเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองกลุ่มย่อย กลุ่มที่หนึ่งอยู่ข้างล่างสีเหลืองๆเนี่ยเห็นใช่ไหมครับสีเหลืองๆอ่าชัดแจ๋วสีเหลืองหรือเขียวไม่รู้ผมตาบอดสีไปแล้วมั้ง อ่าเป็นผู้ปฏิบัติการ อันนี้ไม่ได้มีอำนาจแล้วครับทำงานทำงานอย่างเดียว นะฮะชื่อเรียกอะไรบ้างเนี่ยจะเรียกอะไรก็เรียกไปนะครับนักจัดการงานทั่วไป นักวิชาการศึกษา มีอะไรอ่ะบรรณารักษ์ มีเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนมีนักวิชาการโสตทัศนศึกษานักคอมพิวเตอร์อะไรก็ว่าไป อันนี้คือกลุ่มปฏิบัติงาน กับอีกกลุ่มหนึ่งสูงขึ้นนิดหนึ่งก็คือเป็นผู้อำนวยการที่เราเรียกกันในสายสนับสนุน ในมหาวิทยาลัยทั่วไปเขาเรียกตำแหน่งอำนวยการ เขาจะเรียกไม่ไม่เรียกเป็นผู้บริหารเขาจะเรียกตำแหน่งอำนวยการ คือสั่งอะไรไม่ได้กว้างสั่งได้เฉพาะไอ้ตัวเองที่ตัวเองเป็นหัวหน้าตรงนั้นนะกลุ่มเล็กๆตรงนั้นนะนะฮะ ผู้อำนวยการกองเนี่ย ใหญ่สุดของสายนี้คือผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี อันนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่ามหาวิทยาลัยของฆราวาสเนี่ย เขาอยากจะให้มีตำแหน่งที่ เขาเรียกว่าประจำอธิการบดีรองอธิการบดีทั่วไปจะเปลี่ยนไปยังไงก็แล้วแต่แต่จะต้องมีผู้รู้ ผู้มีประสบการณ์เฉพาะด้านเฉพาะทาง ที่ไม่เปลี่ยนเป็นสายประจำนะฮะเขาเลยเทียบให้ถ้าเป็นฆราวาสนะครับเขาจะเทียบให้เป็นสี่เก้าระดับ รองอธิบดี นะ สี่เก้าคนแรกกับสำราญทองแพงอ่ะ เป็นสี่เก้าคนแรกในตำแหน่งนี้นะฮะ เมื่อก่อนเรียกหัวหน้าสำนักงานอธิการบดี ไม่รู้คิดไปคิดมามันไม่เท่มันเรียกผู้อำนวยการซะเฉยเลยนะฮะตอนนี้มันมีดาวรุ่งพุ่งแรงมาท่านที่สอง เกิดขึ้นมันไม่ถึงห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้อำนวยการสำนักงานสภามหาวิทยาลัย หลายมหาวิทยาลัยก็เทียบเท่ากับผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี จริงๆมันไม่เท่าหรอก สำนักงานสภามีคนอยู่ห้าหกคนจะมาเท่าสำนักงานอธิการบดีบางแห่งมีตั้งเป็นร้อยอ่ะ ใช่ไหมครับมันคุมสายบริหารทั้งหมดต้องรู้กว้างกว่าสำนักงานสภา อันนี้ก็เป็นเป็นภาพรวมที่ผมขออนุญาตเรียนของพวกเราทั้งหมด ที่นั่งในห้องนี้ผมเข้าใจว่า น่าจะอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งบริหารวิชาการ นะครับดูง่ายๆก็คือดูว่าเป็นตำแหน่งที่มี วาระการดำรงตำแหน่งแต่ผมดูแล้วมันอาจจะมีหลายท่านที่อยู่ในกลุ่มอำนวยการ ที่เกี่ยวข้อง กับงานทางวิชาการ นะครับ สไลด์นี้โชว์ให้เห็น ว่าปริมาณหรือภาระงานระหว่างวิชาการกับบริหารวิชาการเนี่ย มันต่างกันยังไง ท่านท่านดูลูกศรแนวล่างข้างล่างก่อนลูกศรแนวนอน อันนี้คือภาระงานวิชาการอยู่ซ้ายมือ ซ้ายมือของท่านเนี่ย ก็ก็ก็จะถือว่า มีภาระงานวิชาการเยอะ นะฮะ ถ้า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 มาทางโทษโทษถ้ามาทางขวามือจะเยอะถ้าซ้ายมือมันจะน้อย นะถ้าเกิดดูตำแหน่งในแนวตั้งในผู้บริหาร หมายความว่าไง ถ้าดูสไลด์นี้หมายความว่า ถ้าท่านมีตำแหน่งบริหารวิชาการยิ่งสูงเท่าไหร่ ภาระงานทางวิชาการไม่ใช่บริหารวิชาการนะ ทางวิชาการก็จะลดหย่อนถดถอยลงเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่คือ concept ของการกำหนดภาระงาน ที่บอกว่าอธิการบดีมีภาระงานสอนเท่านี้รองอธิการบดีภาระงานสอนเท่านี้ ไล่ลงมาไล่เรียงลงมาใช่ไหมครับตำแหน่งอาจารย์ที่ไม่มีตำแหน่งบริหารเลย ก็ต้อง full load เต็มที่ สามสิบห้าชั่วโมงต่อ สัปดาห์วันนี้คือภาระงานประจำปกติของอาจารย์ถ้าเป็นหัวหน้าภาค งานสอนก็น้อยลงเพราะท่านต้องเอาเวลาส่วนหนึ่งไปบริหาร เป็นรองคณบดี เป็นคณบดีเป็นรองอธิการบดีภาระงานทางวิชาการก็จะลดลงลดลงลดลง แต่ทำไมต้องมีภาระงานครับ ผู้บริหารวิชาการทำไมต้องมีภาระงาน ท่านทราบไหม อย่างท่านอาจารย์สุรพลมีภาระงานสอนไหมครับ ต้องมีเพราะท่านรับเงินประจำตำแหน่งวิชาการ กติกาก็คือถ้าไม่ปฏิบัติงานทางวิชาการไม่ได้มีภาระงานสอนรับเงินตำแหน่งวิชาการไม่ได้ ถ้าเป็นส่วนราชการโดยทั่วไปนะฮะ ผมเป็นรองอธิการบดีเป็นสิบสิบปียังต้องสอนหนังสือทุกปีทุกปีทุกปีเพิ่งไม่ได้สอนตอนเป็นอธิการบดีอะ ถามว่าทำไมก็ผมอยากได้เงินตำแหน่งรอสอเดือนตั้งสองหมื่นทีละเก้าพันเก้าคูณสองอะ ไม่เอาเหรอ ถ้าอยากได้ก็ต้องสอนถูกไหมครับสอนเต็มที่ไหมไม่ตามที่ข้อบังคับของมหาวิทยาลัยนั้นๆกำหนด อันนี้เริ่มเข้าใจขึ้นนะฮะว่าเอ๊ะทำไมมันถึงไม่เท่ากันมันสอนน้อยนี่สอนเยอะมีเงินตำแหน่งด้วยแล้วทำไมสอนก็น้อยอีก ท่านไปอธิบายให้เขาฟังครับว่างานเนี่ยจำนวนชั่วโมงที่ทำนั้นมีอยู่แค่นี้แหละสามสิบห้าชั่วโมงนี่แหละ ในเวลาราชการธรรมดาปกติเทียบเคียง ก็เราทำหน้าที่มากกว่าหนึ่งด้าน ใช่ไหมครับมันไม่ใช่มีแค่ตำแหน่งที่ท่านครองอยู่นะครับไม่ใช่เป็นผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขต ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นะครับท่านยังก็เป็นกรรมการด้านต่างๆอีกไม่รู้เท่าไหร่ โดยเฉพาะกรรมการทางเชิงธุรการเนี่ย กินเวลาเกือบหมดเนี่ยบางเรื่องท่านประชุมทีเนี่ย ผมก็หนาวแล้วมจรเนี่ยบ่ายโมงเลิกสองทุ่มอย่างเงี้ย หลังๆนี่พัฒนาการดียอดเยี่ยมนะครับ ประชุมบ่ายสองเลิกห้าโมงอ่าอย่างนี้ผมถือว่าใช้ได้นะครับบ่ายโมงครึ่งเลิกสักสี่โมงครึ่งห้าโมง อย่างนี้ถือว่าได้มาตรฐาน ของเราพัฒนาขึ้นเยอะนะเท่าที่ผมเห็นจากสี่สอง แต่ว่าท่านก็ยังหัวเราะใช่ไหมเพราะอะไร เราพัฒนาขึ้นมหาวิทยาลัยคารวะมันก็ขึ้นเหมือนกัน เห็นไหม ภาษาฟิสิกส์เขาบอกว่าไอ้วัตถุมันเคลื่อนไหวทั้งสองอย่างอะ มันจะเทียบกันไงถ้าอันนึงมันหยุดนิ่งอีกอันนึงมันเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็สามารถเทียบกันได้ ใช่ไหมไอ้เรื่องความเร็วอะไรตรงนั้นอัตราเร่งอัตราเร็วท่านเคยเรียนไหมแล้วครับฟิสิกส์ บังเอิญบังเอิญมาเรียน minor ฟิสิกส์ก็ก็พออธิบายได้นิดๆอ้าวต่อไปนะครับ เอาแล้วสิ โมจัดมันเลยค้าง ใช่ป่ะอ่าใช่ ผมใช้คำว่ากฎระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับวิชาการที่ผู้บริหารควรรู้แล้วจะเป็นเฉพาะผู้บริหารมจรด้วยที่อื่นก็อาจจะไม่จำเป็นนะแต่เราต้องรู้ ผมแยกเป็นสองกลุ่ม กฎระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ และเดี๋ยวผมจะแถมเรื่องที่เป็นปัญหาหมาดๆท่านท่านรองสุรพลไปปรึกษาในสภาแล้ว เดี๋ยวผมอธิบายทุกท่านเข้าใจอีกสักรอบหนึ่ง กับกฎระเบียบเฉพาะที่มจรใช้ นะฮะต่างกันนะครับ ถามว่าต่างกันตรงไหน ถ้าเป็นกฎระเบียบที่มจรใช้ถ้ามันไม่เหมาะมันเปลี่ยนง่ายกว่าครับ เพราะองค์กรเราก็อยู่ตรงนี้ถูกไหมครับเราก็ไม่ถูกต้องไม่ใช้ไม่ได้ไม่มีประโยชน์บริบทเปลี่ยนไป ลักษณะงานมันเปลี่ยน ความเข้าใจของท่านอาจารย์ดีขึ้นของผู้บริหารดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ นะครับวัฒนธรรมอะไรมันก็เปลี่ยนไปเยอะก็ปรับเปลี่ยนได้ แต่ของกระทรวงศึกษาเนี่ยปรับเปลี่ยนยากขึ้นไปอีกเพราะมันไม่ได้ใช้เฉพาะมจรเราที่เดียว ใช้ทั่วประเทศใช้เหมือนกันทุกมหาวิทยาลัย นะฮะเหมือน admission เนี่ยยกเลิก admission ปากไว้ดีนะ นะใครไม่รู้ผมไม่พูดแล้วเดี๋ยวก็เคืองผม อ่าแล้วยกเลิก admission จะมากลับไปใช้ entrance จำได้ไหมฮะเมื่อสักสองสามสัปดาห์วันนี้อะไรเกิดขึ้น รัฐมนตรีบอกยังไม่ได้หารือกับราชภัฏราชมงคล เอาแล้วมันไอ้ที่ไอ้ที่ผู้ใหญ่บางคนไปบอกว่ายกเลิกไปแล้วมันเอามาจากไหนอ่ะ แล้วบอกไปฟื้น admission ไปฟื้น entrance มันก็ไม่ใช่ entrance อีก ไปก๊อปปี้ฝรั่งเข้ามาไปก๊อปปี้จากแคนาดาเนี่ย ไอ้ที่ปรากฏที่ที่ใช้คำว่า clearing house เนี่ย นะฮะ ก็ มันแก้ยากนะไม่ใช่แก้ง่ายๆ แล้วถ้ามันใช้มันก็ต้องใช้ ทั่วถึงกันทุกมหาวิทยาลัยไม่ใช่เลือกใช้เฉพาะมจรไม่ใช่เลือกใช้เฉพาะที่นั่นที่นี่แต่ถ้าเป็นกฎระเบียบที่มจรเราสร้างขึ้น เราปรับปรุงได้เร็วกว่า ถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายถ้าไม่มีเหตุผลไม่มีความจำเป็นมันก็ไม่แก้ แต่ถามว่าง่ายกว่าไหมง่ายกว่าเยอะ นะฮะ เมื่อก่อนเราบอกว่าในมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยกำกับรัฐเนี่ยสภามหาวิทยาลัยใหญ่สุดนายกสภาบิ๊กเบิ่มเทิม มาตราสี่สิบสี่มาโครมเดียวรัฐมนตรีใหญ่กว่าเลย <laughs> สั่งได้ทุกอย่าง เห็นไหมฮะผมเนี่ยถูกสั่งไปอยู่ชัยภูมิเนี่ยไม่ได้เป็นข้าราชการนั่นก็หน่อย <laughs> อ่าก็ชัยภูมิราชภัฏชัยภูมิก็มีปัญหาจำได้ใช่ไหมฮะสุรินทร์กับชัยภูมิเนี่ย ก็ถูกกำกับดูแลกัน นะฮะ ก็ไม่เห็นขยับตรงไหนเลย ก็จะแยกเป็นสองกลุ่มนะครับของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย มันมีสองเรื่องใหญ่ครับที่ท่านพึงจะรู้ เรื่องมาตรฐานหลักสูตรอุดมศึกษา ซึ่งมีทั้งปริญญาตรีและบัณฑิตศึกษา นะฮะอันนี้เป็นปัญหา ของพวกเราเมื่อวานนี้ผมไปประชุมอีกที่หนึ่งก็เจอปัญหาอีกแบบหนึ่ง นะมหาวิทยาลัยอย่างของเราเนี่ยเออที่วัดศรีสุดารามเรียกอะไร ศูนย์การศึกษาเขตพื้นที่สอนนอกที่ตั้งหรือเรียกอะไร บอกพอบอกว่าเป็นเขตพื้นอะไรนะ เป็นเขตการศึกษามันบอกไม่มีในพรบ เออไม่มีจริงๆอ่ะ <laughs> เราเรียกอะไรอ่ะทีนี้ มันพยายามจะยัดเยียดคำว่ามันในที่นี้ไม่ใช่โปเตโต้สนะฮะมันคือก็คือคนที่อยู่สกอเนี่ย ก็พยายามจะยัดเยียดให้เป็นการสอนนอกที่ตั้งที่เป็นการสอนนอกที่ตั้งเนี่ยอ่วมอรไทยแหละครับ เพราะมันเหมือนกับหนึ่งมหาวิทยาลัย และถ้าเกิดมาไอ้ส่วนกลางไม่มีสาขานั้นนอกที่ตั้งก็สอนไม่ได้อีก แล้วของเราก็ถูกยุบไปต้องต้องต้องกี่จุดนะฮะ ตรงนี้ก็อยู่ที่มาตรฐานหลักสูตรอุดมศึกษา ซึ่งมันมีทั้งเรื่องอาจารย์มีทั้งเรื่อง อาจารย์พิเศษซึ่งอาจารย์พิเศษของเราที่นี่ทำผิดหมดเลยผมใช้คำนี้ นะที่นี่ใช้ผิดหมดทุกประการนะเดี๋ยวก็ดูกันว่าผิดตรงไหน <laughs> อันที่สองเรื่องการรับรองหลักสูตรและคุณวุฒิ ก็ยังเข้าใจสับสนกันอยู่ระหว่างการรับรองหลักสูตรเอ้โทษรับรองหลักสูตร การรับรองคุณวุฒิเพื่อการทำงาน เอ้าก็เขาก็เศร้าผมมานะอาจารย์ไปช่วยมหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยช่วยกราบเรียนท่านทิ้งสิไหนว่ามหาวิทยาลัยสงฆ์สอนหนังสือแล้วไม่มุ่งเข้าตลาดแรงงาน ผมก็ต้องใบกินถูกไหม เพราะวันนี้มันไม่ใช่แล้วบริบทมันเปลี่ยนแล้วอ่ะ ท่านไม่เข้าใจก็ไม่ได้ต้องเข้าใจอีกแล้ว เมื่อก่อนท่านไม่สนใจนี่ใช่ไหมฮะเพราะว่าเราไม่ได้สอนและไม่ได้หวังที่ท่านให้เข้าไปอยู่ในตลาดแรงงานไปเป็นตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับไอ้ที่เข้าไปได้ว่าความสามารถส่วนตัว ท่านท่านลาสิกขาไปแล้วก็มีความสามารถสูงเขาก็รับ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีฆราวาสเข้ามาเรียน จะไม่นึกถึงก็ไม่ได้ ก็ต้องนึกถึงเอ๊ะทำยังไงถ้าเราไม่เข้าใจแล้วก็จอดสิครับอันนี้ส่วนของกระทรวงศึกษาพวกนี้แก้ยาก เอาแค่ข้อสองเนี่ยวันนั้นสภาแนะนำไปเนี่ยผมยังไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ก่อนคุยกับทางอดีตรองเลขากพ คนที่เซ็นหนังสือมาเนี่ยที่วันนั้นอ้างอิงถึงอ่ะผมก็ถาม เอ๊ะทำไงอย่างนี้ก็บอกต้องคุย พูดเหมือนผมพูดเป๊ะ